วันที่ยี่สิบสอง มีนาคมหกเจ็ดนะครับเรามาที่พระธาตุดอยคำ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ฝุ่นเยอะนะ
อันนี้ก็จะเป็น บันไดประมาณสามร้อยขั้นนะฮะ
ซึ่งไม่มีใครเดินได้
เป็นพญานาคนะฮะขึ้นมาแล้วเราอยู่ด้านบนสุดของภูเขานะมองไปเห็น ในเมืองนะครับ มีพระเจดีย์ พระพุทธเจ้าองค์ปางไสยญาตินะองค์ใหญ่มโหฬาร ลาน ชม วิววัดพระธาตุดอยคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ หากเรากล่าวว่าการท่องเที่ยวทำให้เราเปิดโลกทัศน์ การมาที่วัดพระธาตุดอยคำก็เปิดโลกทัศน์เช่นเดียวกัน หลายคนก็มีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้ขึ้นมาไหว้พระธาตุดอยคำหรือพระธาตุทันใจ มาที่นี่เราสังเกตเห็น ซากุระบานนะครับเป็นซากุระประดิษฐ์ มีผู้คนมากหน้าหลายตามาถ่ายรูปสวยๆกันบนวัดแห่งนี้ มาจากจังหวัดไหนกัน เชียงใหม่เจ้า กรุงเทพเจ้า และนี่ก็เป็นรูปหมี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  นะครับ ผมแพนกล้องไปให้ดูอย่างช้าๆมี สิ่งที่เราสะดุดตาก็คือ พระพุทธเบิกฟ้า ประทานพร โดยมีคาถาคือโอม นะโมพุทธายะ อรหัง สุขโตภควา มีพระพุทธเจ้าปางไสยญาติ นะครับ อ่าเยี่ยมเลย แล้วเราก็แพนกล้องมา ตรงนี้นะฮะ โอ้โหมีทุเรียนทุเรียน อันเบลิ่มนะฮะ ชัชวาลรายงานจากพระธาตุดอยคำเชียงใหม่สวัสดีครับ
หมูเกิดวันอังคาร